เมื่อคืนนี่ไปส่ง
คิดถึงไหม
ท้ายปีเก่าอยู่โนนศิลาได้จ้า
จู้ไม่พะนะแม่ รักไหม
แต่ว่ามันบ้านหยังก่อนบ้านหยัง
รักไหม
บ้าน
รักไหม
บ้านชาติ บ้านศาสตร์หรือบ้านชาติ บ้านศาสตร์ บ้านชาตินะคะ
โอ้ย
โอ้ย
ก้มก็โอ้ยลุกก็โอ้ยนั่งก็โอ้ยที
เก่งยังมาใส่คือแท้ดูไหม
สาวเกาหลีเนาะ
เพิ่นบ่หลับได้เมื่อคืนนี่เพิ่นนั่งรถมาเพิ่นมาหลับอยู่เลาะนี่
ก็งอนกับงาม
ก็งอนงามมีพอวะ อ่า
ปากแหลมๆนี่
อ่าสวดสวดมนต์ให้พ่อฟังกันนะสวดมนต์แน่เอาสวดมนต์เอามันว่าไปพร้อมแน่นะโมมาสัมพุทโธภะคะวา
สัมมา สัมพุทโธภะคะวะ
บอกภาษาเก้าแม่พ่อเออเออพ่อ
โออะระหะโต
เออ เออนั่นละสมัยเก่าอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
เอาไหว้ไหว้กราบกราบเร็ว กราบลงเร็ว
กราบกราบพ่อพระกราบลูกกราบ
กราบ กราบเอากราบ
นั่งดีๆนั่งงามๆนั่งงามๆเออนั่งลงดีๆ
เอา นั่งนั่ง
อ่าวันใหม่แล้วเอาเอากราบ โอ้ย เออจะกระเขียน
ครับ
<laughs> ขั้นเขียวกัน
เอาพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะพุ่น
ขั้นเขียว มีมึงนี่ผู้นี่มันหยังเนาะบาดนี่
ไอ้ลิงสองตัว
ปัด
โอ้ย
เออน่ะเอ
บอยบอย้
ยขี้สร้างพี่น้องเอ้ยบาทนี่
เต่าไหม
โอ้น่ะ
อาจคือว่าเต่างามแท้
กัดกัดอ่านเลย
ไหน ใส่เต้าอัน
กัด
ยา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  บอกกันว่าได้ที่มันเอานวลโลดที่
อืม เอ้ยนั่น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 
เต่าไหมเต่าไหม
Happy New Year ทุกท่านค่ะ
แย่งกันแล้ว แย่งกันแล้วเอาเอานี่เอาเอานี่เอา
น้องแฝดน่ารักมากค่ะ
เออเออเอาเหรียญแต่เจ้าของมัน เต่าไหมเต่าไหมเนี่ย
ไหนไหนไหนเต่านาอาร์ตเป็นไงโอ้ยเต่านาอาร์ตคือมีหัวเลย
เต่าไหม
ฮะ เออแล้วใบนอนเนาะเอาตะปูเอาให้เขาจับหน่อยเขาจับหน่อยเออร้อนเขาไม่สบายนะอาร์ตเออไม่สบายจับดูเอ้ยหลังมือพ่อบ้างเนี่ย เออร้อนโอ้ย เอออันไหนทำใหม่ดิทำใหม่ดิ ตัวตัวร้อนทำยังไงโอ้ไม่สบายนะอาร์ตไม่สบาย
ทำไงทำไง
ฮะ เออให้ให้เศร้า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 เรือเศร้าเศร้าเศร้า
มันตีเข่าหรือมันจมมันเนี่ย
อะจบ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 
อันนี้อะไรนี่อะไร อันนี้ตัวอะไร
เออยังก็ลูกหล่ะเออเรียกร้องความสนใจที่ลูกข่อยก็ได้พูดอ่ะพูดอ่ะ
อันนี้เฉา
พูดอ่ะพูดอ่ะ
อันนี้เฉา
ลูกสาวข่อยสองคนพูดอ่ะพูดอ่ะ อืม
สีอะไร สีส้ม
สีชมพ
ส้ม
ู
สีเหลือง
อ๋ออะไรถามเจ้าเออ อ่ะตอบตอบนะตอบ โอ้ยไม่สบายไม่สบายอีกแล้วโอ้ย โอ้ยไม่สบายโอ้ย นะอาร์ต
พันแก้ว
จำเจ้าได้วะ จำได้ไม่สบายเป็นไข้พ่อไม่สบายไปดูพ่อไหม พี่พลอยคุณหมอพลอยไปดูพ่อหน่อย
ไปดูพ่อที่พ่อไม่สบายไปดูพ่อที่
พ่อไม่สบาย
พ่อพ่อไม่สบาย
ไปค้ำคิงนะเร็วค้ำคิงไงน้องแน่เร็ว ไปค้ำคิงไงอ้ายแน่ ลุกลุกขึ้นนั่นนี่ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้นี่พ่อไม่สบาย
เคยถ่ายไหม
จับตรงนี้นี่ไงจับตรงนี้อีหลาไปเห็ดแล้ว
พ่อไปกินก่อนเนอะ
ฮะ
พ่อไปกินก่อนเนอะ
พ่อกินข้าวแล้วจ้า